ก็ท่านเนี่ยเดินมาแล้วนะนะ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะทำอะไรหรือเปล่านะ หรือว่าจะพาตัวไปเลยนะ สวัสดีครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะทุกคนก็คลิปที่แล้วเนี่ย ผมเนี่ยได้ไปคุยกับท่านหัวหน้าหมู่บ้านมาแล้วนะ ว่าเรื่องของท่านที่ถูกไล่ออกจากหมู่บ้านเนี่ย เราจะเอากันยังไงดีเพราะ เหมือนว่าท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจผิดนะเรื่องที่คนที่ถูกไล่ออกจากหมู่บ้านเนี่ย ไปปล่อยคนไม่ดีนะ แต่ท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยก็ถูกไอ้หมอผีน่ะจับออกมาวันเดียวกันเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าไอ้หมอผีเนี่ยมันถือโอกาสตอนนั้นหรือเปล่านะในการเข้าโจมตีในเมืองลับแลนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปส่งท่านอีกประตูหนึ่งนะ เพราะท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยยังไม่ได้กลับเข้าไปนะ ท่านก็เลยให้ผมเนี่ยไปส่งก่อน แล้วท่านเนี่ยจะตามมาคุยกับคนในหมู่บ้านอีกทีนะ คือตอนเนี้ยให้ผมเนี่ยไปส่งในทางเข้าเมืองลับแลประตูอื่นนะ ประตูใหม่ที่เพื่อนเล็กเนี่ยได้มาเจอไว้นะทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางไปส่งท่านเลยนะ ท่านเนี่ยก็รออยู่ด้านนั่งรออยู่ตรงด้านนอกนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยออกเดินทางกันเลยไปะตอนนี้นะทุกคนผมก็เดินมาใกล้ถึงตรงประตูใหม่แล้วนะ ก็นี่นะ ท่านก็เดินตามข้างหลังผมอยู่นะ ก็ผมเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนเสื้อให้ท่านนะ ผมเนี่ยเอาชุดใหม่มาให้ท่านนะ เพราะชุดเก่าเนี่ยมันเลอะแต่คราบเลือดนะทุกคน แล้วผมเนี่ยก็เอารองเท้าให้ท่านใส่ด้วยนะ แต่ผมให้ใส่เนี่ยท่านยังใส่ไม่เป็นเลยนะทุกคน ก็เหมือนท่านเนี่ยจะไม่เคยใส่นะ ก็ทีแรกที่ท่านใส่เนี่ยท่านก็ยังตกใจอยู่เลยนะนี่นะทุกคน ผมเนี่ยก็มาถึงตรงประตูใหม่แล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการส่งท่านให้กลับไปเลยนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะคุยกับท่านก่อนนะ ว่าท่านเนี่ยจะกลับเลยหรือเปล่าหรือว่าจะนั่งคุยกับผมก่อน โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ ผมมาถึงประตูแล้วเดี๋ยวผมเนี่ย จะไปเรียกท่านนะ เพราะผมเนี่ยเห็นว่า มีทหารเฝ้าประตูอยู่นะที่ผมเจอในคลิปเพื่อนเล็กนะ โอ้มุตี มุตี ทุกคน ท่านออกมาแล้วนะ ก่อน โอ้ผมก็เพิ่งเคยเจอท่านเป็นครั้งแรกนะ ท่านนี้ที่เป็นทหารนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยไป เดี๋ยวเมื่อกี้เขา เลือกชื่อเกิดอ่ะ นี่ทุกคน ท่านเนี่ยก็นั่งอยู่ตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะส่ง ตัวท่านให้ทหารเฝ้าเมืองลับแลเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออยู่ห่างๆนะ ก็ให้ท่านเนี่ย เดินไปเลยนะ ก็ท่านเนี่ยเดินมาแล้วนะนะ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะทำอะไรหรือเปล่านะหรือว่า จะพาตัวไปเลยนะ ท่านทหารเฝ้าก็ได้พาตัว ท่านคนนี้กลับไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าท่านกลับไปเนี่ยจะโดนด่าอะไรหรือเปล่านะทุกคน ผมนี่ก็เป็นคนนอกนะทุกคน ผมเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งนะไม่รู้ว่าท่าน พวกท่านเนี่ยคุยอะไรกันนะ เหมือนว่าทหารคนนี้ จะรู้จักกับท่านคนนี้นะ เพราะว่าผมว่า ท่านคนนี้ที่ชอบหนีออกมาเนี่ยวีรกรรมน่าจะเยอะนะในเมืองลับแลทุกคน เหมือนท่านเนี่ยจะรู้จักกันดีนะ เพราะว่าท่าน ทหารเนี่ย ท่านทหารที่เฝ้าเมืองลับแลเนี่ย ด่า คน ที่หนีออกมาเนี่ยเป็นชุดเลยนะ ก็ผมว่าน่าจะสนิทกันพอสมควรนะ ตอนที่ท่านเนี่ยอยู่ข้างในเมืองลับแล ก็ผมเนี่ยตอนไปคุยกับ ท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย ก็ได้รู้มาว่าท่านเนี่ยไม่ได้เป็นคน สั่งให้ทำร้ายท่านที่หลบหนีออกมาจากหมู่บ้านนะเพราะว่า ท่านเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยนะ ขนาดท่านบาดเจ็บเนี่ยท่านหัวหน้าหมู่บ้านก็ไม่ทราบนะทุกคน ผมว่ามันน่าจะเป็นการทำเกินเหตุ เกินไปหรือเปล่านะ ผมว่าเขาเนี่ยต้องสนิทกันพอสมควรเลยนะ เพราะเขาพูดกันเนี่ยดูเหมือนสนิทกันมากเลยนะ ดามเป็นเหมือน พี่น้องเหมือนเป็นคนในครอบครัวเลยนะ พอท่านทหารเนี่ยก็ไม่อยากให้ ผมว่าน่าจะไม่อยากให้ท่านคนนี้เนี่ย โดน กลับไปลงโทษนะ เพราะคนในเมืองลับแลเนี่ย กฎกฎเขาเนี่ยเคร่งมากแล้วก็บทลงโทษของเขาเนี่ยหนักมากนะ ขนาดว่าผมแค่ไปส่งท่าน ท่านโดนทำร้ายเนี่ย ปางตายเลยนะแต่โชคดีที่แผลท่านเนี่ยมันหายไว้นะทุกคน ท่านก็เลยไม่ถึงแก่ชีวิต แต่ว่าผมเนี่ยก็ ยังรู้สึกผิดอยู่นะที่พาท่านกลับไปรอบนั้นน่ะ ผมเนี่ยน่าจะไปปรึกษากับท่านหัวหน้าหมู่บ้านก่อนนะ ว่าจะเอายังไง แต่ว่าผมเนี่ยดันกลับไปส่งท่านเลยนะก็เลยทำให้ท่านเนี่ยต้องบาดเจ็บ ทุกคนท่านเนี่ย จะกลับแล้วนะ เดินทางปลอดภัยครับ ครับผม ก็ท่านเนี่ย จะกลับแล้วนะทุกคน โชคดีครับ ก็ท่านเนี่ยก็ คงต้องกลับไปรับโทษของท่านแล้วนะทุกคน ผมเนี่ย ได้ไปนอนกับท่านมาสองสามคืนแล้วนะ และตอนที่ผมไปนอนกับท่านเนี่ย มันก็มีอะไรแปลกๆตลอดเวลาเลยนะ ก็ผมเนี่ยได้เห็นพวกท่านหายไปเนี่ยตอนนี้ผมเนี่ย ก็เริ่มจะชินแล้วนะทุกคน เพราะผมเนี่ยก็เจอบ่อยอยู่นะ แต่ว่าก็ ยังตะลึงพอสมควรนะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะที่ คนคนหนึ่งเนี่ยจะเดินหายไปแบบ ไม่มีสาเหตุนะทุกคน ก็ทุกคนตอนนี้ท่านนี่ก็กลับไปแล้วนะ ก็ผมว่าผมเนี่ย คงจะต้องกลับเหมือนกันแล้วนะเพราะ ตอนนี้ก็เริ่มบ่ายใกล้จะเย็นแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมันมืดไปเนี่ยมันจะเป็นอันตรายนะ เฮ้ยทุกคน ท่านทหารคนเฝ้าประตูเนี่ยกลับออกมานะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ หรือว่าท่านเนี่ยจะมีธุระอะไรกับผมอีกหรือเปล่า หรือว่าท่านเนี่ยต้องมีหน้าที่มาเฝ้าประตูต่อนะ
เออ กินเลย
ก็ท่านเนี่ยเรียกผมนะไม่รู้ว่า มีอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวผมเนี่ย ขอตัวไปคุยกับท่านแป๊บหนึ่งนะ
กินเร็วพ่อ กินเร็ว กินเร็ว โอ้ยเร็ว
โอ้ทุกคน ท่านเนี่ย ได้บอกว่าได้นำท่านที่ถูกขับไล่เนี่ย ไปขังไว้ที่คุกด้านในนะ ก็ท่านเนี่ยก็ขอบคุณที่ผมเนี่ย นำคนที่ถูกขับไล่เนี่ยกลับมาส่งนะเพราะว่า ท่านเนี่ยก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันนะท่านก็เลยขอบคุณผม
ตัว ตัว
ก็ท่านเนี่ยขอบคุณผมนะที่ผมเนี่ย ได้นำตัวท่านที่ถูกขับไล่เนี่ยกลับมาส่งนะ เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นเหมือนพี่น้องกันเลยนะ เนมาไทยเหรอ ท่านเนี่ยก็จะกลับเหมือนกันนะท่านออกมาเนี่ย ก็แค่จะออกมาขอบคุณผมเท่านั้นนะทุกคน ก็ท่านเนี่ยได้กลับไปแล้วนะ ก็ผมเนี่ยก็จะขอเดินทางกลับตามท่านเลยนะ ก็ทุกคนตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็ทำการเดินทางกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยได้เจอกับ ท่านคนที่เฝ้าประตูเมืองลับแลประตูใหม่ด้วยนะ ก็ผมเนี่ยไม่เคยเจอเลย ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งแรกนะ แต่ผมเนี่ยเคยเห็นในคลิปของเพื่อนเล็กนะ ผมเนี่ยเลยรู้ว่าท่านเนี่ยเป็นทหารเฝ้าเมืองนะ ไม่งั้นเนี่ยผมคงคิดว่าเป็นโจรโชโชเลยนะทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยผมขอ เดินทาง กลับไปเลยก่อนนะ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเย็นแล้วนะ ดูท่าเนี่ยเหมือนฝนจะตกเลยนะ ก็ผมเนี่ยหวังว่า ท่านที่ถูกลงโทษเนี่ย จะ ไม่โดนลงโทษมากจนเกินไปนะ ถ้าพวกเขาเนี่ยคงไม่เอากันถึงชีวิตหรอก ก็ตอนนี้ ผมเนี่ยได้บอกกับท่าน คนเฝ้าประตูว่า ให้รอท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยกลับไปก่อนนะคอยตัดสินโทษว่า ท่านเนี่ยจะลงโทษคนที่ทำผิดยังไง แล้วพวกท่านเนี่ย ก็จะตกลงกันว่าจะลงโทษยังไงนะ เพราะว่าความผิดท่านเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายนะแต่มันเป็นการเข้าใจผิดซะมากกว่านะ ที่ท่านเนี่ยดันไปปล่อยไอ้โจรชั่วนะ ดันไปปล่อยคนไม่ดีออกมา แต่ท่านเนี่ยหวังดีนะเพราะนึกว่าเป็นเพื่อนเอกนะทุกคน เพราะเพื่อนเอกเนี่ยถูกทหารอีกคนหนึ่งเนี่ยจับตัวเข้าไปตรงประตูใหม่นะประตูหลักอะประตูทางเข้าด้านหน้า แต่ว่า ท่านคนเนี้ยดันไปช่วยผิดคนนะเพื่อนเอกเนี่ยได้ออกมาก่อนแล้วนะและผมเนี่ย ไป เหมือนท่านเนี่ย จะเคยเจอเพื่อนเอกแล้วนะท่านก็เลย จะไปช่วยแต่ว่าท่านเนี่ยดันช่วยมาออกมาผิดคนนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันด้านล่างเลยนะ ก็ตอนนี้นะทุกคนผมเนี่ยเดินลงมาถึงตีนเขาแล้วนะ ก็ใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้ว ก็เดินมาไกลมากๆเลยนะ เดินมาไกล ไกลมากๆเลยแหละเพราะ ประตูเนี่ยไม่สามารถ จะเปิดใกล้ๆหมู่บ้านได้นะเพราะมันจะ อาจจะโดนรบกวนจากคนเนี่ยเยอะ และพวกและท่านเนี่ยก็รู้นะ ว่าถ้าเปิดประตูที่ไหนแล้วมีพวกโจรรู้เนี่ย มันจะทำให้คนลับแลไม่ปลอดภัยแล้ว มันอาจจะถ้ามันทำใกล้หมู่บ้านเนี่ย มันจะทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยไม่ปลอดภัยไปด้วยนะทุกคน ก็ ผมเนี่ย คงจะ ต้อง จากกันเท่านี้แล้วนะ ผมเนี่ยก็กลับบ้านแล้วเพราะผมเนี่ยยังมีธุระต้องไปทำต่อนะ ผมเนี่ยหวังอย่างเดียวนะว่า ท่านเนี่ยจะไม่ถูกลงโทษมากเกินไป และผมเนี่ยจะได้พบท่านอีกนะ แต่ผมเนี่ยก็ อยากเจอกับ ท่าน พี่ของคนเมืองลับแลนะที่ใส่เสื้อสีม่วงอะ ไม่รู้ว่า ท่านเนี่ยจะคิดถึง น้องบ้างหรือเปล่านะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรนะแล้วนะทุกคน ก็การก่อนจะจากกัน วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ